นี่อะไทย ตู้เย็นบ้านนายนี่ในช่องฟรีซนี่มีน้ำแข็งออกมาบ้างปะ
มีสิบ้านใครก็มีทั้งนั้นแหละ
เอ้าแล้วทำไมนายไม่ละลายออกอ่ะ
จะละลายทำไมมีน้ำแข็งเกาะอยู่เยอะตู้เย็นจะได้เย็นไวๆไม่ต้องทำงานหนัก
เข้าใจผิดแล้วล่ะครับอาไทยเพราะการที่มีน้ำแข็งเกาะอยู่ในช่องฟรีซอย่างนี้ตู้เย็นจะต้องทำงานหนักขึ้นกว่าเดิมครับซึ่งก็หมายถึงการกินไฟที่มากขึ้นกว่าเดิมไปด้วยฉะนั้นเราต้องหมั่นละลายน้ำแข็งในช่องฟรีซอยู่เป็นประจำนะครับ
อาไทย
หืม
เอาน้ำแข็งออกมาทำไมอ่ะ
อ๋อก็นี่ไงน้ำแข็งในช่องฟิตเอาออกมาให้มันละลาย
โอ้ยฉลาดจริงๆ
สนับสนุนรายการโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค